ทรงพระภูมิบาลภูมิเว เอกรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นจีราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล พระประสงค์ใด ทรงสฤษดิ์ ดัง วังวฤหารฤทัย พุทธถวายชัยไทย ทรงพระเจริญ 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 ใครมีเทียนจุดเทียนใครมีไฟเย็นจุดไฟเย็นใครมีโคมลอยโคม ใครไม่มีอะไรมีแต่หัวใจก็ช่วยกันเชียร์เพื่อนแล้วกัน เชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อน วันนี้พวกเราพี่น้องที่อยู่กรุงเทพปลอดภัยทุกคนครับไม่มีบาดเจ็บไม่มีบาดเจ็บ ที่พี่น้องไม่บาดเจ็บเพราะพวกเรามาทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอบคุณพวกเราทั้งหมด
ครับพี่ชายก็เป็นคนสบเมยครับ
ครับก็สมัยครับ
ถึงเขาจะพูดภาษาไทยไม่ชัดแต่หัวใจเขารักในหลวงมาก
ครับคนไว้ครับคน เย้
ครับ
อ๋อโชว์
รักในหลวงไหม
ได้เลยโชว์นี่คือนิ้วอ่ะ
อ๋อสุดยอดเลยอ่ะ
แล้วก็โชว์
นี่ครับ
พี่
มากกว่าคนในเมืองบางคนซะอีกนะครับพี่เขาบอกว่ารักในหลวงมากเห็นผมใส่เสื้ออย่างนี้ปุ๊บรีบเข้ามาเลยครับ
ที่สำเนียงครับ ครับ เอาโชว์นิ้วกันครับ
โอ้น่ารักมาก
เย้ บอกว่าในหลวงในทุ่มเทงานเนาะ ความเหนื่อยล้าเนี่ยกะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายปีละเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราเขาไม่เข้าใจเนี่ยที่จริงเข้าใจในหลวงสักบ้างแล้ว
อ๋อ
มาพี่ครับสุมาเนี่ยมา
มองไปนี่นะ
เดินผ่านมาครับ อันนี้จริง
อืม
อันนี้จะไปห้วยกระต่าย
ที่จะว่างานต้องมีไปตอนหน้าอยู่เนาะบะ แวะมา แต่ชอบพี่อะพี่อะเฮ้ย ไอ้คิวนี่มาเลยแต่คิวน่ะ
รักในหลวงต้องตะโกนดัง
ชัด ต้องตะโกนดิ
ๆ
ถ้าไม่ตะโกนแต่ชูโชจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
คนก็เจริญ ใช่ครับอย่าไปร้องเพลงเบาๆด้วยต้องร้องดังๆ
ใช่มันต้องตะโกนดินะ เราเป็นแม่ทัพมันต้องตะโกนได้ใช่ไหม
แน่โอ้โหรู้จักแม่ทัพด้วยครับแม่ทัพฟังไว้นะภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่นี่ฟังไว้
ถ้าไม่ใช่แม่ทัพจะไปตะโกนทำไม
อ่าใช่ใช่
ต้องเป็นแม่ทัพเลย
ใช่ใช่ใช่
ทำยังไงให้ลูกหลาน โอเคอ่ะแม่ทัพนี่ต้องไปก่อนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่โอ้
ถ้าเป็นรุ่นน้องฉันก็ลุยอ่ะ
อ้าว
จะได้ลูกมือใช่ไหม ไปเลย
โอ้สุดยอดเลย
สีเอาเลย จะเลยชานี้ไม่ใช่สีแดงครับ
เออ
สีเหลืองครับรักในหลวงครับ
รักในหลวงโอ้
จิตใจ
จำจริงๆจำ
อันนี้จริงๆชารักในหลวง
ของแท้เลย ของจริงนะเนี่ยของจริง
อันนี้ขอจริงครับอันนี้เรา อันนี้จะไม่พูดถึงเกี่ยวกับเขื่อนสารวินครับ no no ครับ
I know oh no no like
no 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 break ครับ no do
I don't know I don't like oh no
ครับดูร้อนร้านร้านเรียนมาขอพี่มาอีกปีหน้ามาบ้านสูงไหมครับ
อืม
อะไรแน่นอนครับ
สมเมยนี่จะแรงกว่านี้
แรงกว่านี้ครับพี่ อันนี้จริงๆถามไม่โกหกนะครับ
งั้นเดี๋ยวปีหน้าไปเลยปีหน้า
ไปครับ ช่วงครับติดต่อเบอร์คุณไม่ได้ครับติดต่อเนี่ยจะให้ครับ
ยินดีต้อนรับนะ
อ่าปีหน้าไปแน่นอน
ว่าไม่มีอะไรอย่างเราเลือกเก็บมามันลึกเนาะ
พี่เก็บเบอร์พี่เขาไว้เรามา
ยินดีต้อนรับนะ
งูเหลือมไม่
กันเอง
เออก็ได้
กี่ลึก
มากลุ่มเราเนี่ย
พอดีมันอย่างนี้คือช่วงนี้คือช่วงนี้ต่อจากนายกเนาะนายกเพิ่งยึดอำนาจ
มีอะไรอ่ะ
คือการไถถนนคือสมบัติคือการเดินทางลำบาก
มีอะไรอ่ะ
คือดินจะถล่มทุกปีเลย ช่วงเสร็จจากอบตก็จะไถทางให้
เทคนิคมีเยอะ
แล้วเดือนไหนที่ไปมาที่พอจะได้อยู่
ก็
นาน
หลังจากนี้
ต้นปี
แต่ทำเพื่อสี่ล้อเท่านั้น
เมษาได้เมษา
เมษาหน้าเรือ
ได้
หน้าร้อน
หน้าร้อนหน้าเรือได้ครับ
หน้าร้อนได้
แต่จะร้อนหน่อยนะ
แล้วแต่เราจะหน้าเรือเราจะเบรกแต่ละลำเราจะนักกี่คน
อืม
เนาะถ้าสภาพนี้เนาะสมมติพี่เนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ามีรถนะ ไปสมเมยก่อนแล้วก็นั่งเรือเที่ยวกัน
สมมติถ้ามีรถก็เขาก็ลุยจากบุญก็ลุยมาสู่
ทำไมแต่รถคือ
จบเลย
เราไม่มีรถเนาะ คือจะไปเที่ยวหมู่บ้านนู่นไม่หมู่บ้านบริวารเยอะไง
อืม
พี่ครับบ้านสูงเวยนะสมัยก่อนในหลวงเคยมาเสด็จสามเพื่อแล้ว
จะได้เห็นเนี่ยจะได้เห็นบ้านแบบ
เขตชายแดนนะเขตชายแดนครับ
สมัยแต่ก่อนเนาะ ถ้าเราเอารถมาเองนะจะได้เห็นบ้านแบบสมัยแต่ก่อน มันแบบดูแล้วมัน
เราอย่าให้คุ้มค่าจุดนี้เนาะให้โผล่มาเนาะ
เหมือนบนดอยเลย
น้ำใจคนในหลวงอย่าหื้อแบบน้ำใจของบ้านสูงเมนเนาะรู้จักว่าห้อยอย่างว่าใช้คำว่าอย่างไง จีความรู้สึกที่ดีๆเนาะ ครั้งหนึ่งเคยมานั่นน่ะ
ครั้งหนึ่งในหลวงเคยเสด็จไปเหรอคะ
อะไรครับ
ในหลวงเคยเสด็จไปใช่ไหม
ไปครับไปอันนี้เชียร์น้องครับจริงๆครับแต่ว่าที่เขาไปทำไมชานี้เป็น
นานแล้วเป็นหนุ่มมีรูปถ่ายอยู่
ชาไม่จะไม่เกิดเลยครับเนาะดีไม่ดีพ่อนี่เป๋เบาอยู่เนาะ มาผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ แต่ว่าหลักฐานมีครับหลักฐานชัดเจนครับ ไปดูที่อนามัยเตอร์ถ้ามีโอกาสพอดีเซลล์เนี่ยอาจารย์ที่ปี
ในหลวงไปช่วยในหลวงท่านไปช่วยที่ศพเมยไว้เยอะ
ครับนะว่าถ้าว่าถ้าแบบ ในหลวงไม่เคยไปต้องดูที่อนามัยหน่อย
แล้วพี่ยังไม่เกิดแล้วพี่
ฉันยังไม่เกิดเลยครับฉันยังไม่เกิด
ทำไมพี่ถึงรักในหลวงขนาดนี้พี่ยังไม่เกิด
ชาระดิ ทุกวันนี้ใช้เงินของใครอ่ะหัวในหลวงไม่ใช่หรือ เนาะ แต่ว่าความรู้สึกของในหลวง มีเยอะอธิบายยากครับ เนี่ยอย่าให้โบด้วยตื่นตัว รักในหลวงครับ
พี่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มีคนที่ไม่รักในหลวงก็มี
มี
ไหม
มีครับแต่ว่าถ้ามอภาพเลือกเกมเหรอ
มันทำไมพวกนั้นมาถึงคิดอย่างนั้นนะ
ไม่มีความรู้สึก เขามองภาพเหมือนในหลวงไม่มี อะไรนะ ไม่มีอะไรสักอย่างนะ ใช้คำว่ายังไง อธิบายยาก ไม่เหมือนในหลวงไม่มีค่าอะไรสักอย่างมาตีความหมายเลยนี่นะแต่ว่าเราอยู่ด้วยเห็นคุ้มค่าในหลวงครับ
คือว่าเราอยู่บนดอยเรารู้ว่าในหลวงทรงเหนื่อยขนาดไหน
ครับถึงแม้เราเรียนไม่สูงและเราไม่ใช่จบป.ตรีป.โทอะไรก็ช่าง เราไม่จบเคยจบปเอกก็แก่ขอขายเลยใช่ไหมเราอยู่ดอยอ่ะ เรารักในหลวง ถูกหรือเปล่า ถ้าในหลวงไม่รักเรา ประเทศไทยไม่ชื่อหายหมดแล้วครับ อันนี้จริง อันนี้จริงๆนะครับเนี่ยความรู้สึกครับ
ขนาดเราเป็นคนบนชาวเขาชาวดอยในหลวง
ใช่ละคำว่าละคนด้วยไม่ดีไม่ดีคนในเมืองมันดีหมดค่ะ
ทรงเมตตา
ฮะ
ในหลวงท่านเมตตามาก
ใช่เมตตาสุดยอดเลยครับเนี่ย ถ้าไม่เมตตาสมัยก่อนในหลวงเคยไปเที่ยวบนด้วยไหม สังเกตดูง่ายๆเลยครับเนี่ย เพราะว่าในเมืองน่ะ ในหลวงว่าและจีเมตตาเนี่ยเขามองถูกแล้วครับเนาะ
แล้วพอพี่รู้ว่าในหลวงป่วยนี่พี่รู้สึกยังไง
น้อยใจน้อยใจน้อยใจพวกใช้คำว่า
เสียใจ
เสียใจน้อยใจเพราะว่าเราเป็นลูกหลานเหลนแล้วเนาะเป็นเหลนลูกหลานแล้วน้อยใจกัน เนี่ยแต่ว่าขอให้ในหลวงเนี่ย
พ่อแม่พี่ปลูกฝังมาให้รักในหลวง
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
พ่อแม่พี่เล่าให้ฟังใช่ไหมว่าในหลวงนั้นทำอะไรบ้าง
ว่าเช้าพอดีว่านะ สมัยก่อนพ่อแม่ก็ไม่เคยเข้าไม่ได้เรียนการศึกษาเนาะเพราะอยู่แล้ว ถ้าจะพ่อแม่ส่งเสริมเรียนการศึกษา กว่าจะมาเรียนหนังสือสมัยก่อนเนาะเอ้ย ชาต้องเดินดอยหนึ่งลูกโลมันหนึ่งลูกนะครับ เนี่ย จีเนี่ยความสำนึกครับรักในหลวงครับ ใครเบียดเบียนในหลวง ฉันเป็นตัวแทนของในหลวงเลยครับ ตายเลยครับ
ถ้ามีคนมาทำร้ายในหลวงจริงๆอ่ะ
ฉันยอมเป็นผู้เสียสละคนแรกอ๋อ มาตายเลยครับ ฉัน
คือง่ายๆตายแทนในหลวงได้
ครับ ตายแทนนั่นแหละ ถ้ามีหนังสือเซ็นสัญญา ฉันจะเซ็นสัญญาเลยครับ
เซ็นว่าอะไร
ก็ ยอม คำว่าอะไรพี่
ยอมยกชีวิตให้ในหลวง
ยก ใช่ครับ นี่ไง
ศีรษะนี่ยกให้ในหลวง
ครับ ยกให้ครับ เนี่ย
สุดยอด
อันนี้จริงๆครับ เนี่ย ตะกี้ได้อู้ดีเนาะ พี่เขาอู้กำเนาะ
อ๋อ
โอ้ สุดยอดเลยนะ
คือได้ยินพี่เขาตะโกนทรงพระเจริญ
ครับ ทรงพระเจริญครับเนี่ย จริง
แตกอย่างเดียว
ตายอย่างเดียวครับ ยอมเสร็จแล้วครับ
อ๋อ ข้างหลังอย่าไป
อันนี้จริง ตะกี้พอดีได้ดูน้องอู้ดีเนาะ สุดยอดเลย โอ้ ฉาร่า แต่คนอื่นบินบ่ได้ แต่เราบินได้ บินแดง ครับ
โจ้
ครับ โจ้ครับ โจ้
รักในหลวงสุดยอด
ครับ
เขาบอกมีอะไรเขาจะช่วยเลย
ครับ ช่วยแน่นอนครับ
มีอะไรจะช่วยในหลวง เพราะในหลวงช่วยเรามาเยอะแล้ว
เยอะแล้วนะ เขาเป็นพ่อเนาะ มาเป็นลูก เป็นลูกหลานแล้วครับ ก็ช่วยในหลวงครับ
ใช่ครับ สุดยอด
ใช่ เราไม่อยากให้ในหลวงน้ำตาไหลนั่นแหละครับ เราช่วยเยอะ
โอ้โห ขนลุก
เพื่ออะไร เพื่อลูกหลานครับ เนาะ ดูนี่ นี่ เห็นไหม ลูกหลานเนี่ย บอกนู่นนี่เนี่ย ทำไมเราไม่ช่วยเหลือเขาอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเรามีความรู้ใช่ไหมอ่ะ ต้องเอาความรู้พัฒนาครับ
ถูกต้อง
My friend, my friend.
หรอยจังอู้นี่ หรอยจังอู้เลย
เพื่อชาตินะ my friend ครับ
หรอยจังอู้นี่
ฉันไม่ใช่ teacher ครับ
รู้ดีว่าคนกรุงเทพนะ คนกรุงเทพไม่ได้เรื่องบางคนนะ โอ้ นี่ใช้ได้แล้วเนี่ย เยี่ยม เยี่ยม สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลยครับ เนี่ยอะไรปรึกษาได้ครับ ฉันไม่พูดว่านี่เลย